เป็นเวลาอันดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอ เป็นเวลาอันดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนเดิมถึงจะห่างไกล เวลามันเดินไม่หวนคืน4 ปีผ่านมา เป็นเวลาอันดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่ ลานดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนเดิมถึงจะห่างไกล เวลามันเดินไม่หวนคืน4 ปีผ่านมาจะเป็นเวลาอันดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนเดิมถึงจะห่างไกล เวลามันเดินไม่หวนคืน4 ปีผ่านมา จะดูแลเธอให้นานนานๆไปจนแก่ชรา เป็นเวลาอันดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนเดิมถึงจะห่างไกล เวลามันเดินไม่หวนคืน4 ปีผ่านมา จะดูแลเธอให้นานนานๆไปจนแก่ชรา คิดถึงแต่เธอทุก เป็นเวลาอันดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนเดิมถึงจะห่างไกล เวลามันเดินไม่หวนคืน4 ปีผ่านมา เวลาอันดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนเดิมถึงจะห่างไกล